สวัสดีค่ะ พี่ทำคลิปนี้ให้สายเปย์นะคะ ในหัวข้อเสียเงินเป็นแสนแขนจะได้จับไหม <laughs> แขนจะได้จับไหมนี่ในที่นี้หมายความว่าจะได้ลงเอยกันไหมนะ จะได้รักกันไหมนะ พี่ขอเน้นไปทางความรักทางหัวใจนะ อย่างแรกมาเลือกไพ่เลยค่ะ ใบแรก ดอลลาร์ ใบที่สอง You think someone is lying คุณคิดว่ามีคนบางคนกำลังโกหกคุณอยู่ ใบที่สาม love หัวเราะ อ่ะ ดอลลาร์ โกหก หัวเราะ เลือกค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกค่ะ เริ่มที่กองแรกค่ะ ดอลลาร์ อย่างแรกเลยไหน เล่ามา เล่าให้พี่ฟังหน่อย ว่าอาการมันเป็นยังไง ของเจ้าของชะตาของน้องที่เข้ามาดูนะคะ Five of Wands The Hermit Four of Wands Three of Wands The Fool ตัวตนของน้องนะ เป็นคน รักอิสระ รักอิสระ ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ กำลังเฝ้ารอคอย คนรัก ของคุณ กำลังเฝ้ารอคอย คน นั้น เพื่อที่จะได้เป็นครอบครัวกัน เหมือนว่าคุณมีความ ขัดแย้ง กับคนของคุณ คนนั้นที่คุณดิวด้วยอ่ะ มันก็น่าจะแย้งกันตรงที่แบบ เอ้ย คุณเป็นคน รักอิสระ ชอบอยู่นิ่งๆ คุณถึงมีความขัดแย้งกัน กับเขาหรือเปล่า อ่ะ คนโลกส่วนตัวสูง คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูง พี่ว่าความขัดแย้งจริงๆเนี่ยมันน่าจะเกิดจากน้องนะ คือแบบว่าเฮ้ย กูอยากอยู่คนเดียว กูยังรักอิสระอยู่ แต่แบบ กูพร้อมไหมวะ กูพร้อมไหมวะที่จะเป็นครอบครัว อะไรทำนองเนี้ย มาดูคนตัวตนคนที่น้องมีประเด็นด้วย คนที่คุณมีประเด็นด้วย สามดาบ The Hermit โอ้ ได้ The Hermit เหมือนกันค่ะ Justice The Chariot 10ไม้ เป็นคนเหมือนกันอะเป็นคนแบบโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันอะชอบอยู่นิ่งๆชอบอยู่คนเดียวเหมือนกัน แล้วก็ เป็นคนหัวดื้อหัวรั้น10ดาบ ขึ้นมา3ดาบขึ้นมา ในหัวใจเขาอะเจ็บปวดอยู่นะ เจ็บปวดอยู่น่าจะเกิดจากแบบ รัก ที่มี3คน รักที่มี3คนในความสัมพันธ์ แล้วก็ เป็นคนรักความยุติธรรมเป็นซึ่งถ้าเขารักความยุติธรรมเนี่ยเขาคงไม่โอเคอ่ะเขาคงไม่โอเคที่มีคนมากกว่า2คนในความสัมพันธ์นี้ เขาถึง เจ็บ ปวด หัวใจ อ่ะมาตอบคำถาม เสียเป็นแสนแขนจะได้จับไหมใบแรกบินมาเลย The Magician 5ดาบ8เหรียญ10ไม้6ดาบ เอาผ้าเช็ดหน้ามา ผืนเดียวไม่น่าจะพอ ความสัมพันธ์เนี่ยต้องใช้เงินเยอะเลยนะต้องใช้เงินเยอะต้องใช้ทุ่มเทต้องทำงานหนัก ต้องทำงานหนักในความสัมพันธ์ต้องใช้ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะมีการพัฒนา มันจะมีความพัฒนาแต่ว่ามัน ไม่ลงเอยกัน ไพ่บอกมานะ ว่า มันจะไม่ได้ลงเอยกันมันจะไม่ได้ความรักกันในความสัมพันธ์นี้แต่ว่า มันจะมีแนวโน้ม พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ทางที่ดีขึ้นนี่ มันอาจจะหมายความว่า เลิกกัน แล้วก็ไม่เจ็บไม่มีใครเจ็บไม่มีใคร เสียใจอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่มีความรัก ที่จะเห็นในความสัมพันธ์นี้ ซึ่ง การดูไพ่ครั้งเนี่ยเป็นการดูให้ในระยะสั้นนะเหตุการณ์อาจจะเปลี่ยนไปได้ เหตุการณ์มันอาจจะเปลี่ยนแปรผันได้ ในระยะอันใกล้เนี่ยมันยังไม่มีความรักไงคะแต่อันไกลเนี่ยมัน เราไม่รู้เราต้องมาดูเราต้องมาเช็คอาการกันต่อไปแล้วก็ขอคำแนะนำค่ะไพ่มีอะไรจะแนะนำ The Wheel of Fortune 8ถ้วย Hangman The Moon 5ไม้ ไพ่มันจะบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยแนวโน้มที่มันจะเป็นนะมันจะมีความ วิตกในความสัมพันธ์ มันจะมีความขัดแย้ง มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ on on off off คิดมาก คิดหนัก นิ่ง ไม่พัฒนา แล้วก็ ไพ่แนะนำว่า ให้เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ เฮ้ย ทำไมแนะนำอะไรฟันธงกันขนาดนี้ ใช้วิจารณญาณนะคะ คำแนะนำ ใดๆ ไม่เท่า การตัดสินใจของตัวเราเอง คน100คน20คนแนะนำอะไรให้เราได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำมันขึ้นอยู่กับเรานะ อ่ะ มา พี่เปิดไพ่ Oracle ให้3ใบจ้า ใบแรก Garden something lovely will grow from this ไพ่บอกว่า จะมีความรักเกิดขึ้นค่ะ ถ้าคุณตั้งใจจะปลูกต้นรักอะต้นรักอะมันจะเกิดขึ้น จะงอกงามขึ้น Lioness you have earned on your strip Fairy tale ไพ่บอกว่าคุณจะมีความสุขอะสมปรารถนา ดีออก Wings you never need those wings to fly เขาบอกว่าคุณไม่ต้องมีปีกคุณก็บินได้ คุณไม่ต้องมีปีกคุณก็บินได้ เรามาช่วยกันตีความดิ <laughs> พี่คิดว่าถ้าคุณเชื่อคุณทำได้ คุณก็ทำได้ ไม่ต้องใช้ปีก คุณก็บินได้ มันเป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่า หรือมันเป็นความเชื่อ ถ้าคุณคิดว่าคุณบินได้ คุณไม่ต้องมีปีก คุณก็บินได้ ดังนั้นน่ะ ถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้ ขอให้ มีรักดีๆ ขอให้มีรักดีๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กองที่2ค่ะ คุณคิดว่ามีคนบางคนกำลังโกหกคุณอยู่ ตอนนี้แสงมันหมดแล้วว่ามัน 6 โมงเย็นแล้วอะ แล้วก็ไม่มีแดดแล้วอะคุณภาพคลิปมันก็จะแบบว่าไม่ค่อยดีแล้วนะ เพราะว่ามันใช้มือถืออัด มันจะเป็นแบบจุดๆอะขออภัยนะ แล้วก็จะทำอะเพราะว่าแบบว่าวันนี้แบบ จิตดีอะ แบบว่าไฟแรง อะ มา เช็คอาการ เล่ามา เล่ามาคนที่สอง อาการเป็นยังไงเล่าให้ฟังสิ10ไม้5ไม้ Judgment สารสุดท้ายนั่นเอง2เหรียญ The Hermit ความสัมพันธ์ตัวปัจจุบันเนี้ยนะทำงานหนักทำงานเยอะเหนื่อย ก็เลยแบบ เหนื่อยแล้วก็อยากเก็บตัว แล้วก็ เงินก็ไม่เยอะอะเงินก็มีแบบ2เหรียญอะแต่มันไม่ใช่ไม่มีเลยนะ แล้วก็ มีความขัดแย้งมีปัญหา ในความสัมพันธ์ ตรงตามหัวข้อเลย กำลังอยู่นิ่งๆแล้วก็รอสารสุดท้ายอยู่รอบทสรุปอยู่ มาเช็ค อาการของ คนที่น้องดิวด้วยสิ หยุดคลิปไปสับไพ่มาแล้วนะคะไพ่สับแล้วนะ อาการคนที่น้องดิวด้วยนะคะ2ถ้วย The Emperor Temperance The High Priestess 8ไม้ คนคนนี้นะ เป็นคนที่แบบ จิตใจเข้มแข็งนะ จิตใจเข้มแข็ง เป็นอาจจะเป็นคนไกลได้ เป็นผู้หญิงที่แบบมีเสน่ห์อะ มีเสน่ห์ดึงดูด แล้วก็ มีความรักอยู่ในหัวใจ มีความรักอยู่ในหัวใจ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคน เข้มแข็ง The Emperor เนี่ย อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะ ก็คือแบบว่าอาจจะไปทำงานเป็นแบบทหารตำรวจอะไรได้ เป็นคน มีอีโก้สูงเป็นไปได้ เขามีความรักอยู่ในหัวใจ รักใครกันเนาะ Temperance ไม่ว่า จะเกิดปัญหาอะไรอ่ะ เขาก็จะปรับสมดุล ในนั้นอะไรเงี้ย เป็นคนมี เสน่ห์ ดึงดูด แล้วก็ ความรักที่เขามีเนี่ย เขายังไม่ได้เปิดตัว ยังไม่ได้แบบประกาศอ่ะ เป็นความรักที่ยังแบบ ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ เขามีความรักนะ รักใครไม่รู้นะ ไพ่ยังไม่ได้บอกมานะ มาตอบคำถามที่ว่าเสียเป็นแสนแขนจะได้จับไหมนะคะ ภาษาไพ่แล้วนะ ใบแรก Ace of Swords ใบที่สอง สามดาบ ใบที่สาม สองถ้วย หกถ้วย เอ้ย หกเหรียญ แล้วก็ สี่ถ้วย มันเหมือนจะตอบคำถามที่ว่า ตัวตนของเขาอะนะ ที่มีความรักอยู่แล้วอะ คำตอบว่าจะได้ลงเอยความรักกับน้องนางคนนี้ไหมเนี่ย ตอบว่าจะได้ ลงเอยกันค่ะ จะได้รักกันค่ะ มีความรักให้กัน แต่ว่า มันเป็นแบบรักสามเศร้านะ พี่คิดว่าคุณอะเป็นมือที่สามนะ คุณเป็นมือที่สามนะ คุณใจดีอะคุณเปย์อะ คุณเป็นสายเปย์ตัวจริง คุณเป็นมือที่สาม ที่เข้ามา เอา คุณมีจิตใจแบบมุ่งมั่นอะคุณรักอะคุณจะเปย์อะคุณจะเอาอะ มีแฟนแล้วก็เอา อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ เอาที่สบายใจ เรามีหน้าที่อ่านไพ่ เราไม่มีหน้าที่ ตัดสินการกระทำของคุณนะ พี่จะเปิด แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์และคำแนะนำจากไพ่ 2ดาบ 6ถ้วย 9ดาบ ออย Nine of Swords อัศวินถือดาบ The Sun มันเป็นรักที่ลังเล มันเป็นรักที่ ปวดใจ กังวล เครียด กลุ้ม นอนไม่หลับ แต่แบบ คุณรักอะ คุณรัก คุณจะเปย์ คุณจะถ้วยมาให้ คุณจะเอาความรักมาให้ คุณรักเขาอะ คุณรักเขา คุณมุ่งหน้า มุ่งพุ่งชน กูรักของกู มีแฟนแล้วก็เอา บทสรุป จะรักกัน จะลงเอยกันน่ะ จะว่า ดีก็ดี จะว่า ไม่ดีก็คงไม่ดีสำหรับแฟนเขาอะ แต่ พี่อย่างที่บอกตลอดเวลาพี่ไม่ตัดสินใคร เอาเรื่องของความรักมันไม่มีถูกไม่ผิด มาดูไพ่ oracle ค่ะ ขอคำแนะนำ3ใบจากไพ่ oracle ใบแรก Castle It's time for healing not war มันเป็นเวลาของการเยียวยา ไม่ใช่เวลาการทำสงคราม เยียวยาหัวใจ ใครคนนั้น แล้วก็อย่าลืมเยียวยาตัวเองด้วยนะ Spaceship don't be afraid to sink อะไรแนะนำให้มุ่งพุ่งชนขนาดนั้น อย่ากลัวที่จะจม อย่ากลัวที่จะผิดหวัง นักรบย่อมมีบาดแผล แล้วก็นักรักก็ย่อมมีปวดร้าวนิดหนึ่ง Girl you don't need someone else to fix you มันก็หมายถึงว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้อง ให้คนอื่นมา รักคุณ คุณเยียวยาหัวใจ ตัวคุณเองได้ คุณซ่อม ความพังตัวคุณเองด้วยตัวคุณเองได้ คุณไม่ได้ต้องการใครเพื่อมาเยียวยาคุณ คุณเยียวยาหัวใจตัวเองได้ แล้วก็ สู้ๆนะคะ พี่ชอบนะ พี่ชอบคนที่รักใครแล้ว พยายาม เอามาครอบครองให้ได้ อุ้ย มันอาจจะแบบมีความเห็นไม่ตรงกันในด้านนี้ แต่แบบ นะ มันเป็น เรื่องที่ตัดสินยาก มันบอกยากใครผิดใครถูก รัก แล้วแสดงออก รักแล้วอยากได้เป็นเจ้าของ ก็ มันก็ดีกว่าคนที่มีเขาแล้วแล้วไม่ พยายามที่จะรักษาเขาไว้ ขอให้ทุกคนมีรักดีๆ ขอให้ทุกคนมีรักดีๆ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ กองที่3ค่ะ หัวเราะ โอ้ยพี่ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษอย่างมากเลยที่คุณภาพคลิป อาจจะไม่ดีเพราะว่า แสงหมดแล้วอะพี่ใช้มือถืออัดอะ มาเริ่มกันเลยที่มา ไหนเล่าสิ เช็คอาการ คนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ เล่ามา เล่าให้พี่ฟังสิ อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง 10 ไม้ The Hermit The Moon Nine of Pentacles เฮ้ย Three of Pentacles คือแบบว่า เป็นสายเปย์ที่แท้ทรู เป็น อัศวินถือเหรียญมาเปย์ คือเข้ามาใน ชีวิตเขาอะแต่แบบว่า ทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้นะ ทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันนิ่งอะมันนิ่งแล้วก็ทำให้คุณอะวิตกกังวลอยู่ เฮ้ยทำไมตรงกับหัวข้อเงี้ย สายเปย์ของพี่ที่แท้ทรู แท้ทรูทำไมพี่พูดอะไรอย่างนั้นที่แท้ทรู อ่ะมาเช็คอาการ คนที่คุณดิวด้วย มาค่ะเช็คอาการคนที่คุณดิวด้วย3ดาบ The Moon ได้ The Moon เหมือนกัน Page of Cups The Wheel of Fortune 6ถ้วย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ วิตกกังวล มันมีความรักอยู่ในเนี้ยแต่ว่า มันเป็นความรักที่ ไม่ได้มีแค่สองคนอะมันเป็นรักสามเศร้าอะมีความรู้สึกแบบ on on off off วิตกกังวลจะรักดี หรือจะไม่รักดี รักอะ มันออกมาว่ารัก และวิตก รักไปช้ำไป อาการคนคนนี้ รักไปช้ำไป ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วอาการของทั้งทางคุณแล้วก็ทางเขานะมันไม่ตรงกันนะคะก็อย่าอิน ดูฟินๆขำๆไปนะ มาตอบคำถาม ในหัวข้อนี้ เสียเป็นแสนแขนจะได้จับไหมจะได้รักกันจะได้ลงเอยกันไหม Knight of Wands Page of Swords 9ถ้วย10ดาบ Knight of Cups ยาก งานยากงานหนักงานหิน คุณ คุณมุ่งมั่น คุณมุ่งมั่น คุณเปย์ คุณ ตั้งใจ แต่แบบ มองไม่เห็น ความประสบความสำเร็จในความรักในนั้นอะ มัน มีความเจ็บปวดอะมีความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีตัวเลือกมากมาย บทสรุปของความสัมพันธ์เนี่ย มันมีคนหนึ่งที่แบบว่าเจ้าชู้มีตัวเลือกเยอะ มันก็เลยเป็นตัวแปร ในความรักครั้งนี้อะ คือแบบว่า ก็เวลามันมีตัวเลือกเยอะๆเนี่ยนะ อีกคนเขาก็แบบเหมือนจะถอดใจ หรือไม่ก็ อาจจะเป็นกรณีที่แบบ ทำให้อีกคนลังเล ไม่เลือกเรา ไม่รักเรา ถึงแม้ว่าเราอ่ะจะทุ่มเทแค่ไหนอ่ะ จะ เปย์ด้วยความรัก และถึงจะเปย์ด้วยแบบการทำงานทางด้านความสัมพันธ์มากมายอะไรเงี้ย แต่การที่มันมีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์เนี่ย ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเจ็บปวดอะ ทำให้แบบ มันไม่ลงเอยอะ มันไม่ลงเอย มันไม่ได้รักกันอะ อย่าอิน กับ ไพ่ มากมายนัก นะ อย่าอินมากนัก ขอคำแนะนำให้เพื่อนๆกองที่3ค่ะ ทำไงต่อดี 6ไม้ The Hierophant Knight of Wands The Empress 4ดาบ ไพ่ บอกว่า ให้คุณ เดินหน้า ทำงานในความสัมพันธ์ต่อไป ถ้าคุณคิดว่าเขาเป็น The Empress ของคุณ ให้คุณใช้ ความดี เข้าไป ทำงานในความสัมพันธ์นี้ ความดี และความนิ่ง ความดีและความนิ่ง คือแบบใจเย็นน่ะ ประมาณนั้น ไพ่ไม้คุณจะประสบ ความสำเร็จ สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ อ่ะ ไพ่ Oracle ให้คำแนะนำกับกองที่3หน่อยค่ะ ขอ3ใบค่ะ Tower Unplug Relax for a spell คือทำอะไรไปมากมายแล้วนะ พี่คิดว่าคุณทำอะไรไปมากมายแล้วนะ ไพ่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ฉะนั้นตอนเนี้ย อาจจะแบบถอดปลั๊กแล้วก็แบบ พัก บ้างก็ได้นะ ถ้าเหนื่อยหนักอะพักบ้างเหอะ พักก่อน ไม่ได้ให้หยุด ไม่ได้ไพ่ไม่บอกให้หยุด ไม่ได้ให้ เลิกลานะ แต่แบบ พักก่อน Expectation don't seek anyone's approval อย่าไปแสวงหาใครบางคน เพื่อที่จะมา พิสูจน์ตัวคุณ คุณไม่ได้ต้องการคนอื่นนะ เพื่อที่จะ มาเติมเต็ม ความเป็นตัวคุณอะ Library take control of your own narrative คุณเป็นคนเขียน เนื้อหาตอนต่อไปนะคะ มันอยู่ในมือคุณอะมันอยู่ที่คุณอะ ต้องการอะไร มันอยู่ที่คุณ ที่จะ ต้องการให้มันเป็นแบบไหน อยู่ในมือของคุณ คุณอยากจะเขียนตอนจบให้มันเป็น happy ending หรือแบบให้ คนดูร้องไห้น้ำตาท่วม มันก็อยู่ที่คุณ อย่าเขียนตอนจบให้พี่ร้องไห้นะ พี่เอากำลังใจช่วยแล้วก็รอลุ้นให้มันเป็น happy ending ขอให้ทุกคนมีรักดีๆค่ะ แล้วก็ขออภัยที่คุณภาพคลิปมันแสงมันไม่มีแล้วว่ามันแบบ มืดแล้ว ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้มีรักดีๆ สวัสดีค่ะ